ช่วยเข้ามาลุ้นและให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ว่าวันนี้เราจะเจอหรือเปล่านะครับ เข้ามาบรรยากาศก็จะเงียบๆนะครับ ว่าเริ่มจะไม่ดีเฮ้ยมีเสียงคนเดินด้วยครับ เฮ้ย เมื่อกี้เรายังไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ หรือว่าจะกลับมาแล้ว แล้วทำไมผมไม่เห็นเมื่อกี้ วันนี้มาคนเดียวด้วยเอาไงดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง boon คนเดินป่านะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจบ้านปอบครับที่เขาล่ำลือกันนะครับ ได้ข่าวว่าแถวนี้ครับมีบ้านปอบอยู่ด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสำรวจครับ เดี๋ยว บ้านปอบนี้ได้ข่าวว่าเป็นผู้หญิงนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยเจอสักทีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสำรวจกันครับไปพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ก่อนที่จะไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปนะครับ บ้านปอบนี้ได้ข่าวว่ามีคนเจอหลายครั้งแล้วครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ ก็มาลุ้นและให้กำลังใจด้วยนะครับ ไปพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านปอบแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลตายายครับนี่อยู่กลางป่าจริงๆนะครับเนี่ยครับนี่อันนี้เป็นบ้านปอบครับวันนี้ก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจพร้อมๆกันเลยครับนี่ครับก็จะเป็นบ้านป่าบ้านที่อยู่กลางป่าเลยนะครับ แสดงว่าต้องลึกลับจริงๆครับ ถึงจะอยู่ที่นี่ได้ นี่ก็เป็นศาลตายายที่รักษาปกปักที่นี่นะครับ วันนี้เรามาแค่มาสำรวจนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นบ้านที่เขาล่ำลือกันว่ามีผีปอบอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปสำรวจรอบๆบ้านเลยครับ ช่วยเข้ามาลุ้นและให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ว่าวันนี้เราจะเจอหรือเปล่านะครับ เข้ามาบรรยากาศก็จะเงียบๆนะครับ ตอนนี้เรามายังไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับ ยังเงียบอยู่ครับนี่ครับบ้านก็จะประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปทางนี้กันก่อนครับ ที่ได้ยินข่าวมานะครับเป็น ผีปอบตรงนี้ครับก็เป็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงแก่ๆ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ ค่อยๆไปกันครับ ถ้าเจอไม่เจอยังไงก็ อย่าว่ากันนะครับวันนี้ ผมมาสำรวจเฉยๆครับ ถ้าเจอก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ ก็มีหลายคนมาแล้วนะครับ ก็เจอนะครับ แต่ไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่าครับ นี่ก็เป็นบ้าน ที่อยู่นะครับ แต่เงียบมากครับในนี้ ก็จะเป็น หลายๆหลังนะครับบ้าน ตอนนี้ยังเสียงยังเงียบอยู่นะครับแสดงว่า ไม่อยู่แน่เลยครับ ถ้าอยู่นี่เราต้องได้เห็นแล้วครับ นี่ก็เข้ามา สักพักแล้วไป เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันครับ วันนี้บรรยากาศเงียบครึ้มมากเลยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ห้องน้ำหรือว่าอะไรไม่รู้ครับเราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในนี้ขึ้นมานี่โห งานเข้าเลยนะครับพี่น้อง ก็เราก็จะส่องเข้าไปครับ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแทงน้ำข้างใน ข้างหลังก็จะเป็นป่าแบบนี้ครับ วันนี้ผมมาคนเดียวด้วยครับเลยไม่ ค่อยกล้า ไปมากนะครับ ก็ วันนี้ไม่รู้ว่ายายปอบจะอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ บ้าน เรายังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับ ผมว่าผมไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้ นี่ มีเตาไฟด้วยครับ นี่ก็จะเป็นบ้านที่ยายปอบอาศัยอยู่นะครับ แต่วันนี้น่าจะไม่อยู่บ้านครับ เฮ้ย อะไรอะ มีเสื้ออยู่ด้วยครับ ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราจะเดินดูอีกรอบรอบบ้านอีกรอบนะครับ เงียบมากเลยครับ แสดงว่าไม่มีคนอยู่ครับวันนี้ ยายปอบน่าจะไม่อยู่บ้าน เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย ว่าเริ่มจะไม่ดีเฮ้ยมีเสียงคนเดินด้วยครับ เฮ้ย เมื่อกี้เรายังไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ หรือว่าจะกลับมาแล้วแล้วทำไมผมไม่เห็นเมื่อกี้ วันนี้มาคนเดียวด้วยเอาไงดี เดี๋ยวขอส่องตรงนี้ก่อนครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย ยังไม่เจออะไรเลยครับ ได้ยินแค่เสียง เฮ้ยแต่เมื่อกี้มีเสียงบนบ้านขยม แต่ทำไมไม่เจออะไรเลยอะ ไปทางนี้ครับ นี่ถ้าเกิดผมได้ยินอีกทีนี่ผมวิ่งนะเฮ้ย ก็ไม่มีนะ มีใครอยู่ไหมครับ เงียบเลยครับ แสดงว่ามีจริง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงดังมากเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยแต่ก็ไม่มีใครเลยนะ แปลกมากครับ เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ไงครับ โห ยังไม่เจอใครเลยครับ แต่มีเสียงครับ มีเสียงเหมือนคนเดินบนบ้าน เดี๋ยวผมจะกลับไปดูอีกรอบครับ ก็ไม่มีนะครับในบ้านครับ แล้วเมื่อกี้เสียงมาจากไหน ไม่มีครับ แปลกมากครับ ใต้บ้านก็ไม่มี แล้วเสียงมาจากไหนไม่รู้ครับ โห ผมว่า น่าจะมีจริงแล้วครับแบบนี้ นี่ครับ น่าจะเป็นบ้านที่อยู่จริงๆแล้วครับแบบนี้ ผมได้ยินเสียงแปลกๆครับท่านผู้ชม ได้ยินเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มบนบ้านนี่เลยครับ แต่ไม่เจอครับ ไม่เจอจริงๆนะครับเนี่ย หรือว่าจะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวผมขอไปดูตรงนี้อีกรอบดีกว่าครับเพื่อความชัวร์ แต่เมื่อกี้เราไปรอบนึงแล้วนะไม่เจอนะ ผมว่าน่า จะไม่อยู่บ้านเหรอแต่ทำไมมีเสียงอะครับ นี่ก็ไม่มี ในนี้ก็ไม่มีนะครับเนี่ย ผมว่า เดี๋ยวผมขอไปดูอีกรอบนึงดีกว่าข้างล่าง เฮ้ย เสียงอะไรครับ ไม่มี ผมว่าผมไปดีกว่าครับ เฮ้ย กิ่งไม้ แม่ตกใจหมดเลยครับ นึกว่าเจอจริงๆแล้ว ไม่อยู่ครับในบ้านก็ไม่อยู่ครับ แต่มีเสียงครับแปลกจริงเลย ใต้บ้านก็ไม่มีครับ แต่เมื่อกี้มีเสียงแปลกๆครับ มีเสียงเดินบนบ้านครับท่านผู้ชม ผมว่าวันนี้ผมขอ สำรวจแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ ผมว่าเริ่มไม่ดีแล้ว ได้ยินเสียงแปลกๆหลายรอบเลยครับมีเสียงกุ้งก้องข้างบนบ้านครับแต่ไม่เจอคน แปลกมากครับ ก็ วันนี้ผมก็ขอสำรวจเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาแล้วครับ ไปกลับดีกว่า มาคนเดียวด้วยวันนี้ ครับสวัสดีครับ